ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DOTTY Channel นะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย จะเอามาให้ดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ผมเนี่ย เล่นเกม Alien World เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับมาแล้ว 1 เดือนนะครับ ตอนนี้ 1 เดือนตอนนี้เนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย มี รายได้นะครับ จากเกมนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเดือนละเท่าไหร่นะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ตัวละครของผมนะครับ อันนี้ก็คือของ ที่อยู่ที่ยังมีอยู่นะครับ ที่เล่นแล้ว drop ได้มา ยังไม่ได้เอาไปขายนะครับ ก็นี่ครับ นี่คือตัวละครของผมนะครับ แล้วก็ จะให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะให้ดูว่าตอนนี้เนี่ย ผม ขุดเหรียญเนี่ยได้ต่อรอบเนี่ย รอบละเท่าไหร่นะครับ1 เดือนนี่ผม เล่น ค่อนข้างหนักมากครับทำงานมาก็ มาเล่นตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มครับ ได้เริ่มเล่นก็2 ทุ่มนะครับ จนถึงตี 3นะครับ ตี 2ถึงตี 3ก็เล่นทุกวันนะครับ ก็ นะครับ ให้เรามาดูที่ WAX Wallet นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าผมทำยังไงนะครับ ตอนนี้WAX Wallet นะครับ ใน WAX Wallet เนี่ย ถ้าเรามาดูที่ DApp นะครับ มันจะมีเกมอยู่อีกหนึ่งเกมครับ ซึ่งเกมนี้เราไม่ได้เล่นมันนะครับ แต่เรา ต้องเอาของนะครับ ที่เราได้จากเกม Alien World นะครับ ของที่เราได้จากตัวเกม Alien World เนี่ย เราเอามา ฝากหรือเอามา staking เอาไว้ ในเกมนี้ครับ ในเกม R Planet นะครับ ซึ่งในตัวเกม R Planet เนี่ย เขารับ stake ของจากเกมอื่นนะครับ โดยที่เขาจะมีค่าตอบแทนนะครับ ตัวเกม R Planet เนี่ย จะมีค่าตอบแทน ของที่ได้มาจากเกมอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเกม นี่ Alien World นะครับ พอเข้ามาใน R Planet นี่ตัวนี้คือตัวเกม R Planet แล้วนะครับ เนี่ย R Planet เนี่ยของเนี่ยครับ จากในเกม Alien World ที่เอามาเนี่ย ตัว R Planet เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ 0.3 นะครับ 0.3 เหรียญ Arthur นะครับ R Planet เนี่ย เป็นค่าสกุลเหรียญของเขานี่เป็น Arthur นะครับ อันนี้ก็คือการ์ดที่ผมเอามา stake ไปที่ได้จากในเกมนะครับ ที่เล่นแล้วก็ drop ได้มาจากในเกม ผมก็จะเอามา stake เอาไว้ในเกม R Planet นะครับ ซึ่ง เอามา stake แล้วได้อะไร นี่ครับ ดูยอดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามา stake เนี่ยครับ ผลรวมเนี่ยครับ จะได้ต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้อยู่ 2,149.5 นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ ต่อชั่วโมงเนี่ย มันได้เป็นเงินยังไงใช่ไหมครับ เอาดูนะครับ ผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย 2,149.5 นะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ คูณ 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือ ผมไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผมเล่นจาก Alien World แล้วผมก็มาฝากไว้ที่นี่ มันก็เหมือนกับจะให้ดอกเบี้ยเป็นเงินปันผลเรามานะครับ เป็นรายชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เนี่ย 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเนี่ย ผมได้อยู่ 51,588 นะครับ ผมจะเอาไปแลกเป็น WAX นะครับ ซึ่งตอนนี้ค่าเงิน WAX ผมคิดกลมๆนะครับ อยู่ที่ 1,000 เหรียญอาเธอร์เท่ากับ 1 WAX นะครับ ผมก็หารนะครับ 1,000 หน่วย 10 ร้อย พันนะครับ เท่ากับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะมีเหรียญ WAX เนี่ยเข้ากระเป๋าผมทุกวันเนี่ยวันละ 51 เหรียญนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหรียญ WAX เนี่ยตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ WAX ละ 7 บาทนะครับ ผมคูณ 7 บาทนะครับ เท่ากับอันนี้ก็คือรายได้ที่มันทุกวันนี้นะครับที่เข้าที่ผมจะได้รับเนี่ยรายวันเนี่ยวันละ 361 บาท หลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มา 1 เดือนนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนนี้ถ้าผมไม่เล่นไม่ทำอะไรเลย ผมก็เนี่ยครับได้ทุกวันครับ วันละ 361 บาทนะครับ ก็อยากจะเอาตัวเลขนี้ครับ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการจะมาเล่นเกมนี้ ซึ่งเราขอแค่เรามีแค่เวลาครับ มีคอมพิวเตอร์ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำได้ครับ แบบนี้ครับ แต่ช่วงแรกๆนี่อาจจะต้องใช้ความพยายามในการนั่งกดสักหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ผมก็จะทำวิดีโอสอนการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับ ครับก็คลิป